รายงาน Global Trends ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาตินะคะก็ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประชาชนในหลายประเทศค่ะต้องประสบกับวิกฤตความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่มาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากความขัดแย้งในประเทศโกตดิวัวหรือว่าไอวอรี่โคสต์ตามมาด้วยลิเบีย โซมาเลีย แล้วก็ซูดานนะคะโดยมีผู้ที่ต้องย้ายถิ่นฐานจากเหตุความรุนแรงประมาณ สี่ล้านสามแสนคน และในจำนวนนี้ค่ะกว่า แปดแสน คนนั้นก็ต้องอพยพออกนอกประเทศ และก็มีสถานะเป็นผู้ลี้ภัย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปี ส่วนจำนวนผู้ที่อพยพหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยภายในประเทศของตนนะคะ ซึ่งก็รวมทั้งผู้ที่เข้าไปอาศัยอยู่ในค่ายอพยพมีทั้งหมด สี่สิบสองล้านห้าแสนคน ซึ่งตลอด ห้า ปีที่ผ่านมามีจำนวนผู้อพยพสูงกว่า สี่สิบสอง ล้านคน ซึ่งสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติก็ถือว่าจำนวนดังกล่าวอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงค่ะ อย่างไรก็ตามในปีที่ผ่านมาจำนวนผู้อพยพลดลงกว่า สาม ล้านคน โดยผู้อพยพกลุ่มนี้เป็นผู้ที่ย้ายที่อยู่อาศัยในประเทศของตน ซึ่งสามารถเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาเดิมของพวกเขาได้แล้ว และสถิตินี้ก็ถือว่าเป็นจำนวนสูงที่สุดในรอบ สิบ ปีอีกด้วย ผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่มักจะหลบหนีเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ โดยชาวอัฟกันนั้นตกอยู่ในสถานะผู้ลี้ภัยมากที่สุดถึง สองล้านเจ็ดแสนคน ตามมาด้วยผู้ลี้ภัยชาวอิรักและก็โซมาเลียจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านคนค่ะ ส่วนซูดานและก็คองโก คองโกนะคะก็มีผู้ลี้ภัยประมาณ ห้าแสนคน ซึ่งผู้ลี้ภัยเหล่านี้ก็มักเข้าไปในบริเวณชายแดนของปากีสถาน อิหร่าน เคนยา แล้วก็ชาดค่ะ ขณะที่เยอรมนีเป็นประเทศพัฒนาแล้วที่รับผู้ลี้ภัยมากที่สุดเป็นจำนวนกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น คนค่ะ